เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลยนะครับสำหรับตัวดัชนีเซ็ตไทย พอสุดท้ายก็ดีดกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่า มันจะเป็นการดีดกลับเพื่อขึ้นต่อหรือเป็นเพียงการดำผุดดำว่าย สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะก่อนเราจะไปรู้ว่ามันจะกลับตัวยังไงนะผมจะเอา ภาพหุ้นตัวใหญ่ทั้งตลาดนี้ให้กับเพื่อนๆดูแล้วทุกคนมาร่วมกันตัดสินใจโอเคไหมอ่าแต่ตอนนี้ขอพาดูหุ้นของเมื่อวานกันก่อนเนาะวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ บี เอ สวยนะครับ Stop Loss สิบสามจุดเจ็ด เบทาโก เฮ้ยยังใช้ได้ยังใช้ได้บอกว่าอย่าหลุด สิบเจ็ดจุดหก ใช่ไหมแต่ว่าการหลุดตำแหน่งนี้แล้วดึงกลับได้ถือว่าดีนะครับ Stop Loss อัปเดตใหม่ที่ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ซี พี เอฟ สวยมากนะฮะดึงกลับมาได้ที่เดิม Stop Loss อัปเดตที่ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ซี อาร์ ซี ดึงได้ดีครับอัปเดต Stop Loss ที่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ถึงจะทำได้ไม่ดีนัก แต่ก็ไม่เลวฮะ Stop Loss อัปเดตที่ แปดจุดสองห้า ไทยฟู้ดกรุ๊ปเออแต่อันนี้มัน เข้าใจได้นะมันใช้เวลาในการเคลื่อนตัวอยู่แล้วนะครับ Stop Loss ก็ที่เดิมครับ สี่จุดสี่แปด หุ้นลาดสวยมากนะฮะ น่าจะสวยที่สุดของเมื่อวานนะ Stop Loss ยี่สิบแปดจุดสองห้า ครับผมนะส่วน พี ที พี เนี่ยเขาถามมาในรายการเนาะ ผมขอพาดูตัวตลาดนะ ตัวตลาดเนี่ยมันมีการดึงกลับ นาทีสุดท้ายเหมือนตำรวจมาตอนจบ <laughs> หนังไทยอะไรพระพระเอกมาอะไรทำนองนี้นะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งนี้มันจะสามารถพลิกสถานการณ์จนตลาดกลับไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ได้ไหม อยากจะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ประจักษ์ด้วยสายตาพร้อมกันครับ มาเดาร่วมกัน เออนะ จะได้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงนะฮะหุ้นส่วนใหญ่ต้องเห็นพ้อง เนาะแล้วก็ตัวแม่มันนะ ตัวเดลต้ามันก็ต้องเห็นพ้องด้วยตัวที่เห็นพ้องเนี่ยอย่างแอดวานเนี่ยผมผมมองว่ามันเห็นพ้องนะเห็นพ้องที่จะขึ้นต่อเพราะทรงแอดวานมันสวยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันสวยไม่กี่ตัวนะครับอย่าง เอ โอ ที เอ โอ ที เฉยๆอ่าไม่มีอะไร เอ ดับเบิลยู ซี ไม่สวยเลยยังหัวยังปักลงอยู่เลยนะบ้านปูหัวยังปักลงเห็นไหมฮะ บี บี แอล อ่ะมีโอกาสกลับตัวจุ๋มจิ๋มนะโซนต้นเทรนอ่ะเป็นไปได้ บี ซี พี อือหือ ไอเนี้ยดำผุดดำว่ายเลย บี ดี เอม เอส ไม่ดึงด้วยซ้ำ บี อี เอ็ม ไอไอนี่เราเฝ้ามานานแล้วอันนี้อันนี้มันสวยอยู่แล้วนะมี Advance แล้วก็ B บี อี เอ็ม นะ บี เอช ไม่ไม่โอเคผ่านไปแล้ว บี เจ ซี ล่วง บี ที เอส อ่ะดำผุดดำว่าย อ่า ซี พี จี อื้อหือมันไม่ใช่สัญญาณกับตัวนะฮะ โดยส่วนใหญ่เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะโดยส่วนใหญ่คือเล่นอยู่ในโซนล่างและมีการดึงกลับ นี่นี่ภาพส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ตัวที่จะมีการดึงนะครับที่ภาพมันออกมาสวยจริงๆเนี่ยมันมีไม่ถึงสี่ตัวนะครับ ในเซ็ตห้าสิบ ดูครับอันนี้มีเค เคแบงค์ใช้ได้นะฮะ นอกนั้นอยู่ในโซนล่างทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะนี่เห็นไหมดูดูภาพนะ ดูจาก high ก็ได้อย่าง โอ เอส พี high คือ สิบเก้าจุดห้า และปัจจุบันนะครับลงมา สิบสี่จุดหก แล้วก็เด้งมา สิบห้าจุดเก้า มันเป็นโซนล่างโอ้โหปตทนะ ลืมลุงเข้าไปได้ยังไง <laughs> ก็ยังอยู่ในโซนที่แบบว่า มองว่าไม่พ้นขีดอันตรายนะฮะ หลายๆตัวยังคงเป็นอย่างนั้นมีน้อยตัวมาก แต่ก็เป็นตัวที่ติดสแกนเราเนาะไอ้อย่าง เอส ซี บี ยังยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ภาพรวมอะที่มันออกมาในลักษณะอย่างเงี้ยรวมถึงตัว พี่เดลต้าผมเอาตัวเดลต้าให้ดู จริงๆสถานการณ์เมื่อวานน่ะคือ เดลต้ามันลบนะมันลงไปสองร้อยหกด้วยซ้ำแต่ว่าทั้งตลาดเนี่ยมันถูกนำโดยผู้นำคนใหม่นั่นก็คือกัฟ กัฟเนี่ยดึงตลาดนะครับแต่ว่ากัฟไม่ได้อยู่ในโซนที่ดีเลยนะครับผมพาดูกัฟ เนี่ยฮะกัฟอยู่ในโซนล่างเหมือนกัน เป็นการดึงหนีตายซึ่งจุดหลายๆตัว นะครับ point หลายๆตัวเนี่ย มันไม่ใช่การกลับตัวไปมันคือการเด้งในโซนแนวรับเพราะฉะนั้นถ้าให้เราเดาต่อนะครับภาพรวมของตลาดเนี่ยมันจะเป็นการเด้งเพื่อสุดท้ายหาจังหวะในการลงต่อ ซึ่ง ในการเด้งชุดนี้ถ้าเกิด เอาแบบไม่อะไรตามสไตล์ปู่เซ็ต ก็จะเด้งแค่สัปดาห์เดียวครับไม่เกินห้าวัน แต่ถ้าเกิดดึงเชงหน่อยเตะทวงออกไปก็คือไม่ได้ขึ้นนะเว้ยแต่ก็ไม่ได้ลงก็อาจจะกินระยะเวลาแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นไปได้ แต่แอสซูมว่านะผมจะเดาก่อนนะว่ามันจะใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว ในการ เด้งเพื่อหาจังหวะในการหายใจแล้วก็ฮบลงไปจมน้ำใหม่ ภาพมันน่าจะออกมาในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาที่คนที่เล่น เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบห้า ชุดนี้เนี่ยในช่วง หนึ่งถึงห้า วันนี้ ภาพมันจะกลายเป็นภาพ L นะครับ เป็นภาพ L แล้วก็มันก็จะทะลุแนวต้านทะลุแนวต้านไปเรื่อยๆ โดยอย่างอย่างเช่นชุดในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เล่นสั้นมากอ่ะใช้ stop loss แปดสามสาม นะครับ ใครที่เล่นได้ยาวหน่อยก็ใช้ stop loss แปดสามสอง ห่างห่างกันแค่จุดเดียว แล้วมันก็จะมีการขยับ stop loss ขยับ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 ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายพอหมดชุดในการเด้งขึ้นมาหายใจเนี่ย มันก็จะเข้าสู่เฟสของขาลงต่อ นั่นเอง นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูชุดของการพักตัวของหุ้นตัวกลางตัวใหญ่ทั้งหลายแหล่ว่าไอ้ที่มันไปอยู่ในโซนล่างเมื่อกี้ที่เอาให้ดูนะเนี่ยอยู่ในโซนล่างมันสามารถดึงจนเป็นการกลับตัวขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า การพักตัวเนี่ยมันหลุดฐานเดิมไหม ซึ่งเราก็จะอัปเดตให้ฟังทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อของหุ้นติดสแกนวันนี้ มีอะไรบ้าง มีหลายตัวที่น่าสนใจนะ ตัวแรก เอ จี อี อย่างนี้เล่นได้เลยนะครับ Stop Loss ก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้า หรือจะรอช่วงท้ายตลาดก็ได้ ถ้าท้ายตลาดมันไม่ได้เป็นแท่งแดง ไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เล่นได้นะครับ ถัดมา เอ พี โอ นะ อันนี้โฟร์อาจจะ ไม่ได้ดีนะสำหรับคนพอร์ตเล็กนะฮะ Stop Loss หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ แนวต้าน สอง บาท เอ พี พี สวยเลยนะครับ Stop Loss สองจุดสองสอง เป็น Day Trade นะครับ ใครที่ จะเข้าไปแช่ ไม่ได้นะฮะ ต้องเข้าไวออกไวนะ แล้วก็แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ เอฟ พี ที วี เอ็น สิบเอ็ด ตัวนี้เล่นได้นะครับ Stop Loss สองจุดห้าศูนย์ แนวต้าน สองจุดหกสี่ Advance นี่เป็นการดึงกลับตัวนะครับ ยังสวยอยู่ แนวต้าน สามร้อยยี่สิบ มีโอกาสเบรกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Stop Loss จะอยู่ที่ สามร้อยเก้า นะฮะ บี เจ ซี นี่ ดึงกลับไม่ได้สวยนะฮะ ไม่ไม่ได้แบบ น่าสนใจเพียงแต่ว่ามันอยู่ในโซนแนวรับก็พอเล่นได้ สามถึงห้า วัน Stop Loss ที่ สิบหกจุดเก้าศูนย์ NVIDIA ศูนย์หนึ่ง อย่างนี้เล่นได้เลยนะครับ สบายใจ Stop Loss สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ คิว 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 เอ็ม สิบเก้า พอเล่นได้นะครับ Stop Loss สิบหก ถ้วนลุ้น เบรกนะ ไม่ไม่ได้ลุ้นแตะนะลุ้นเบรก สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บิ๊กกิมดึงกลับมาเล่นได้ สามถึงห้า วันนะครับ Stop Loss อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ Berkshire นะ บี อาร์ เค บี แปดสิบ ถือไปยาวๆเลยก็ได้ฮะอันนี้ไม่มีอะไร จริงๆ ตัวนี้เคยเอามาให้ดูสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันก็ผ่านเฟสนะมันจะกลายเป็นขาขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ไม่รู้จะเก็บตัวไหน อยากจะทยอยสะสมก็ตัวตัวเนี้ย ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่ดี หรือว่า Google ก็ได้นะครับ Google ก็มีมีหลายซีรีส์เนาะแต่ผมก็เอามาให้ดูนะ จี โอ โอ แอล ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า อันนี้ก็แรลลี่ได้ครับ ส่วนตัว ตัวเดลต้านี่เอามาไว้เฝ้าระวังนะ เลขเดิมนะฮะ สองหนึ่งศูนย์ ถ้าต่ำกว่านี้เป็นขาลง ถ้ายังยืนได้อาจจะเป็นการดำผุดดำว่ายนะเพื่อหาจังหวะในการลงต่อนะครับอ๋อมาดูราคาทองกันบ้าง ราคาทองณขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาที ทองยังอยู่ในโซนลบ ซึ่งโหแสดงว่าต้องลุ้นกันยาว ต้องลุ้นกันเหนื่อย ออกได้สองหน้านะฮะ หน้าแรก ก็คือแม่งเลื้อยอยู่นี่แหละ แต่จะไม่หลุด สามพันเก้าร้อย จุดนะต้องบอกว่า สามพันเก้าร้อย เหรียญนะผม <laughs> ผมชอบเรียกผิดนะ อ่ะแต่จะไม่หลุด สามพันเก้าร้อย แต่ก็ จะวิ่งอยู่ในโซนนี้ แต่ก็จะไม่ใช่ขาขึ้น แต่ก็จะไม่ใช่ขาลง ก็จะ sideway ให้นักลงทุนงง งงเล่น แต่ก็ยังจะยังไม่ขึ้นไวนะครับ ถ้าขึ้นไวมันต้องดึงกลับเลยครับ ผมบอกแล้วระยะเวลา ห้า วัน ตอนนี้เหลือแค่ สี่ วันแล้วนะหักวันจันทร์ออกไปนะครับ ก็ รอดูแล้วกันนะจริงๆอ่ะมันควรเล่นอยู่เหนือโซน สี่พันหนึ่งร้อย ด้วยซ้ำใน ห้า วันนี้นะต้องยืนนะ แล้วก็ต้องไปต่อเลย เข้าสู่คำถามท้ายรายการ ใครอยากจะมาเข้ากลุ่มพูดคุยนะครับ ที เอฟ อี ดี อาร์ ติดต่อได้ครับ คุณทอมหรือว่าคุณจอยนะตามโฉลกเลย ถูกถูกโฉลกกับชื่อไหนโทรไปชื่อนั้นนะฮะ หรือว่าใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับเทรด Gold Spot แบบนี้ Gold Spot เทรดได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะฮะ คนที่ดูแลกลุ่มก็คืออาจารย์ออฟและก็ทีมแอดมิน ใครที่สนใจนะครับ inbox มาหลังไมค์นะสอบถามได้นะครับรายละเอียด เดี๋ยวเราไปสู่คำถามเนาะแนวโน้มอ๋อบีกิมทุนสิบห้าบาท บีกิมได้เล่าไปแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าทุนสิบห้าบาท โอ้ก็ก็ตามแผนผมเลยครับ stop loss สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์นะฮะ ติดมิ้นที่ยี่สิบเอ็ดโอ้มิ้น มิ้นนี่น่าจะออกออกท่ายาก ก็คือดึงดึงออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ฟอร์ดนะเอาทีละตัวเนาะ มิ้น อ่าอู้ควรถอยนะเอาจริง ขนาดตลาดดึงแม่งยังไม่ดึงกลับเลย อืม ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ จริงๆมันไม่ได้ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตำแหน่งซื้อ บอกตรงๆว่ามันไม่ค่อยดีเนาะ มันเป็นการซื้ออ่ะสมมตินะสมมติถ้าพี่พี่จะเล่นแบบในธีมที่แบบว่าอ๋อเราซื้อ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เพราะหลังกูติดกำแพงแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ให้ถอยในความคิดเรานะแบบเพราะว่ามันใกล้แนวรับมาก แต่แม่ง กำแพงนี้จริงๆแล้วมันมันบางมากมันมันเป็นกำแพงกระดาษ แล้วมันก็ฟุบก็หลุดเข้าไป คำถามคือแล้วพี่ไม่ถอยอะฮะมันมันหลุด stop loss พี่แล้วเนี่ย <laughs> เออแต่ไม่รู้นะว่าวางแผนกันไว้ยังไงนะเออเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Ford หกจุดเจ็ดห้าน่าจะทรงเดียวกัน อ่าโอเคฟอร์ดฟอร์ดมันยังดูดีกว่ามันมันชุดของ V shape เพียงแต่ว่าเป็น V shape ที่ ผิดลักษณะ <laughs> ใช่ไหม ตำแหน่งมันต้องเป็นมันต้องเป็นแท่งสีเขียวครับมันมันต้องไม่ไม่เป็นแท่งสีแดงอย่างเงี้ย คือเป็น V shape แหละแต่เป็น V shape ที่ ไม่สวย อืม stop loss อยู่ที่ หกจุดหกห้า ไม่ควรหลุดนะฮะ แต่ถ้าเดาผมคิดว่ามันน่าจะหลุดนะครับ ไอ้ป่วยเร็วๆขอบคุณครับตอนนี้ยังไม่ได้ป่วยอะไรมากฮะแค่เจ็บคอตอนเช้าเล็กน้อยฮะ ไม่มีคำถามเลยเนี่ย มินบีกลิมโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครมีอะไรก็ inbox มาหลังไมค์ได้ แต่ inbox หลังไมค์เนี่ย รอนิดนึงนะเอาแบบสะดวกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตอบกลับให้และถ้าเกิดผมเฝ้าจออยู่ด้วยเนี่ยผมผมตอบให้เลย นะแต่ ถ้าเกิดไม่ได้เฝ้าจอเนี่ย รบกวนรอนิดหนึ่งแต่ตอบแน่ๆนะฮะขนาดอยู่ญี่ปุ่นยังตอบให้เลย สำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืม add friend เป็นเพื่อนกันไว้ที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero มีอะไรอัปเดตเราอัปเดตข่าวให้ในนั้นนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย